สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้มาพูดถึงบุคคลที่อยากแนะนำให้ติดตามในโลกของ IG แล้วกันนะหรือ Instagram นะครับบุคคลเหล่านี้ถือเป็นคนที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะแล้วตัวผมเองติดตามมาสักพักใหญ่แล้วนะครับเลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้ครับน่าจะช่วยทำให้ทุกท่านเห็นภาพของสไตล์ที่สนุกสนานขึ้นแล้วกันนะตามไปดูกันครับว่าเขาคือใครกันบ้าง พูดแบบง่ายๆก่อนเลยก็คือแต่ละคนครับก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะผมตั้งใจเลือกมาให้มีความขัดแย้งนิดนึงนะครับมีความ contrast ของสไตล์ที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะเพราะฉะนั้นเวลาตามเนี่ยเราจะได้มี reference ที่หลากหลายในการเลือกแต่งตัวในอนาคตได้ง่ายครับเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยละกันครับคนนี้เป็นชาวญี่ปุ่นนะแล้วผมติดตามเขามาสักพักใหญ่แล้วนะครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสไตล์ไม่ได้เคยเปลี่ยนเลยครับคนนี้มีชื่อว่า แอล แอล Wood ครับ แอล แอล Wood เนี่ยแต่งตัวแนว military inspire นะหรือว่าแนว military เลยแหละถ้าเลื่อนลงไปข้างล่างครับจะเริ่มเห็นว่าเนี่ยตัวเขาเนี่ยเป็นคนแต่งตัวแนวแบบ military นะ military เลยแล้วก็เลือกใส่เสื้อผ้าแนวแบบ vintage หรือ surplus เป็นหลักนะครับถามว่าแบบ แอล แอล Wood เนี่ยน่าสนใจยังไงคือณปัจจุบันนี้ครับเขาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเล็กน้อยนะคือเปลี่ยนไปเป็นแนวแบบ military inspire มากขึ้นคือจะมีเสื้อผ้าแบรนด์ใหม่เข้ามาจะเป็นแบรนด์ที่เขาเป็น director อยู่ด้วยนะครับซึ่งสไตล์การแต่งตัวก็จะมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะแต่ว่าจะมีความ military หรือมีความทหารลองไปสังเกตดูครับวิธีการแต่งตัวเขาเนี่ยจะเป็นแนวแบบ loose fit นิดนึงเนอะคือไม่แบบพอดีตัวขนาดนั้นนะครับชุดที่ผมคิดว่าผมชอบมากๆคือชุดที่เขาแต่งเป็นแนวยีนทั้งเสื้อและกางเกงนะคือแจ็คเก็ตด้วยกางเกงด้วยคือแต่งออกมาได้ดีมากๆครับแล้วก็เป็นลุคที่ผมชื่นชอบนะเขาทำให้ผมรู้สึกว่ากางเกง Levi's ที่เป็นแนวแบบ straight fit เนี่ยหรือว่า classic fit ห้าศูนย์หนึ่ง ที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นทรงที่สวยมากๆนะครับเพราะว่าเขาแต่งออกมาแล้วดูดีมากๆเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังมองหา inspiration ในการแต่งตัวแนวแบบ military wear นิดนึง loose fit นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับลองดู แอล แอล Wood ครับมาถึงคนที่สองครับคนที่สองจะแตกต่างแล้วกันเป็นสไตล์ที่แตกต่างนะครับคนคนนี้มีชื่อว่า Steve Calder ครับ Steve Calder เนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าที่มีชื่อว่า Informale นะครับ Informale เนี่ยถือเป็นแบรนด์ออสเตรเลียนนะครับที่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนรู้จักแล้วกันนะแต่ถ้าใครไม่รู้จักลอง search ดูได้ครับเสื้อผ้าของเขาก็จะเป็นแนวแบบ casual sartorial แล้วกันผมผมใช้คำพูดนี้แล้วกันนะคือมันดู casual แต่ว่าในรายละเอียดของเสื้อผ้าชิ้นนั้นๆครับจะมี detail ที่ค่อนข้างแตกต่างจากเสื้อผ้าทั่วๆไปนะผมยกตัวอย่างเช่น Jungle Jacket ของเขาละกันคือ Jungle Jacket เขาเนี่ยสวยมากๆนะคือมันมีความแตกต่างในตัวมันเองนะครับแล้วก็เสื้อผ้าที่เขาแต่งเนี่ยต่อให้เป็นแบบผ้าลินินแล้วก็ตัดเย็บแบบเสื้อเชิ้ตปกติแต่ด้วยสไตล์ครับมันมีความ casual อยู่ในทีนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงแบบ easy pants ที่ว่าแบบด้านหน้าเป็นผูกเชือกอะไรแบบนี้นะครับในทางกลับกันก็คือเขาสามารถหยิบเอา ตัว chino ที่เขาผลิตอะครับเอามาแต่งตัวให้มันดูน่าสนใจได้นะ รวมถึงเขาเป็นผู้ชายที่แต่งตัวแนวแบบ sartorial ได้เท่มากๆครับ แบบตัดสูทมา หนึ่ง ตัวสีน้ำตาล แล้วแต่งออกมาแล้วแบบเจ๋งอะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับ ที่ผมคิดว่าคุณควรไปติดตามนะครับ แล้วดูสไตล์เขาไว้แล้วกันนะ Steve Crowder ครับ ต่อมาบิดไปอันที่ค่อนข้าง streetwear หน่อยแล้วกัน อันนี้เป็นดารานักร้องและก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับในโลกของ streetwear ด้วยนะครับ เป็นคนชาวฮ่องกงนะครับ มีชื่อว่าชอนหยูนะครับ หรือว่ายูเมนลกนะครับ ชื่อ IG มีชื่อว่าลกหกหกหกนะครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สร้างกระแสให้กับโลก streetwear ในประเทศจีนได้อย่างแบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วตัวเขาเองก็มีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนะครับ ชื่อ Madness นะครับ สไตล์การแต่งตัวของผู้ชายคนนี้เท่อยู่แล้ว แต่การแต่งตัวของเขามันเท่ขึ้นไปอีกด้วยสไตล์ที่แบบเป็น streetwear นะครับเสื้อยืดตัวใหญ่ๆหลวมๆนิดนึง oversize รวมกับกางเกงแบบ oversize นิดนึงนะครับ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันออกมาดูดีมากๆนะ หลังๆเนี่ยอาจจะลงรูปครอบครัวซะเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณลองไล่ลงไปดูครับ หรือว่าดูรูปอื่นๆที่อยู่ใน feed ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าคุณน่าจะเริ่ม get sense บางอย่างนะครับ แล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรชักจูงแล้วกันนะว่าเทรนด์ของปีหน้าหรือปีนี้เป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตามไว้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนว streetwear นะโลกหกหกหกครับ หนีจาก streetwear ครับมาสู่โลกของอเมริกันวินเทจกันบ้างครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ ผู้ชายคนนี้ควรไปตามนะครับ นั่นคืออีธานนิวตันครับ ผู้ชายคนนี้ครับ เคยทำงานอยู่กับ Ralph Lauren นะ The Armory แล้วปัจจุบันเปิดแบรนด์ของตัวเองที่มีชื่อว่า Bison and Co นะครับ Bison and Co เนี่ยก็จะมีกลิ่นอายที่คล้ายๆแบบอเมริกันวินเทจและอเมริกันที่แบบจัดๆหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Western Shirt กางเกงยีนคุณภาพสูงอะไรเงี้ยหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆนะครับ แต่ในทางกลับกันคือเขาก็ยัง carry ของบางอย่างที่เป็น sartorial wear ด้วยนะครับ เช่นแบบ ready to wear ของ Dalcore เป็นต้นนะครับ ผู้ชายคนนี้แต่งตัวได้หลากหลายลุคมากหลากหลายสไตล์แล้วเป็นคนที่แบบหุ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างท้วมนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าแต่งตัวออกมาแล้วได้ดูดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่หุ่นแบบท้วมนิดนึง หรือรู้ตัวว่าเป็นคนตัวใหญ่หน่อยๆครับ ลองติดตามคนนี้ดูครับว่าเขาแต่งตัวแนวไหน แล้วก็สไตล์ที่เขาเลือกใส่เป็นแบบใดนะครับ ผมคิดว่าตามไว้เนี่ย work แน่นอนเพราะว่าเขาสามารถแต่งตัวได้แบบ workwear จัดๆ ไปจนถึง sartorial wear จัดๆ คือทำได้หมดครับ เท่ แนะนำให้ไปตามดูครับ มาถึงอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ควานหาซื้อของเก่าเก่งแล้วกันนะครับ เป็นคนที่เลือกซื้อของมือสองค่อนข้างบ่อย แล้วก็ออกมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองแบบเริ่มต้นจากการเลือกซื้อเสื้อผ้ามือสองนะครับในสไตล์การแต่งตัวต่างๆนะครับ คนคนนี้มีชื่อว่าอีธันวองทันวองเนี่ยก็เป็นคนที่แนะนำให้เลือกซื้อกางเกงแนวแบบ up ไป สอง ไซส์แล้วไปเก็บเอวเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอยากได้กางเกงที่แบบฟิตแบบคลาสสิกนิดนึง รวมถึงแนะนำเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าในหนังนะครับ ซึ่งเขามีบล็อกส่วนตัวอยู่ด้วยนะ ลิงก์อ่ะอยู่ใน IG นะครับ เพราะฉะนั้นใครชื่นชอบก็ลองไปติดตามดูได้ แล้วตัวเขาเองก็แต่งตัวแนวแบบ thrift shop ซื้อเสื้อผ้ามือสองออกมาแล้วแต่งตัวจับคู่กันแล้วออกมาดูดี คือเนี่ยน่าจะเป็น ultimate ของใครหลาย ๆ คนที่อยากซื้อเสื้อผ้ามือสองนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะแต่งตัวแนวไหนจากเสื้อผ้ามือสองนั้นๆนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งอันก็ได้ครับที่คุณควรไปตามนะกับผู้ชายคนนี้ครับอีธานวองแนะนำให้ไปลองดูครับ ผู้ชายคนนี้ค่อนข้าง ดังมากๆนะ แล้วก็เป็นที่รู้จักด้วยนะครับในวงการแบบพวก Classic Menswear หรือว่า Menswear ทั้งหลายนะครับ Ethan Wong ครับแนะนำคนสุดท้ายครับ อันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งเลยแล้วกัน อันนี้เป็นแนวที่กำลังมาในช่วงนี้นะครับสำหรับในประเทศไทยนะ นั่นก็คือแนวแบบเกาหลีนะครับ จะแต่งตัวให้ loose fit แต่ว่ามันออกมาแล้ว proportion ดีแล้วกัน คือเหมาะกับรูปลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ใส่กางเกงที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินเหตุ ค่อนข้างหลวมพอดีพอดี อันนี้อาจจะต้อง adapt ใช้ต่อแล้วกันนะ เพราะว่าฟิตเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆที่จะ nail ให้มันแบบเท่ได้จากฟิตแบบเกาหลีนะครับสำหรับคนคนนี้ครับผมคิดว่าคุณสามารถแต่งตัวตามได้ ไปลองดูก็ได้ครับว่าการที่เขาแต่งตัวเป็นแนวแบบ oversize หน่อยๆเนี่ยมันออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับ อันนี้มีชื่อ IG ว่า Be Happy Harry ครับ คุณแฮร์รี่นี่ก็ชอบถ่ายรูปกับลูกนะครับ แต่หลังๆก็เริ่มถ่ายเดี่ยวแล้ว ทุกรูปครับที่เขาถ่าย ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยเสื้อผ้าเขาจะดูใหญ่กว่าตัวอีกนิดนึงครับ แต่ว่าโดยรวมครับถือว่ายังสวยอยู่แล้วก็ยังเท่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ไปลองดูครับกับสไตล์เกาหลี แนวคุณพ่อแฮร์รี่คนนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาอะยังมีการหยิบเอาแบบแนว military wear เข้ามาใช้ด้วยนะครับ แถมเป็นคนที่กล้าลองสีสันที่สนุกด้วยนะ ถ้าเกิดคุณไปนั่งดูดีๆเนี่ยเขาจะมีแบบสไตล์ที่แบบเออหลากหลาย สามารถแต่งได้แบบสนุก นี้ก็แนะนำให้ไปลองดูครับ แต่ลุคที่ผมชอบมากๆนะ ก็จะเป็นลุคที่แบบเขาใส่กางเกงสแล็กทรงหลวมหน่อย แล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตยีนครับ ลุคนี้แหละเท่โคตรๆ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลครับ IG ที่ผมคิดว่าถ้าคุณไปตามก็จะได้sense ของการแต่งตัวของแต่ละสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ คือไม่ได้อยากให้ทุกคนเนี่ย deep down ลงไปในสไตล์ใดสไตล์หนึ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จริงๆ คุณควรจะ open ไว้เสมอครับว่าณตอนนี้คุณชื่นชอบแบบนี้ก็ลองค้นหาไปเรื่อยๆครับ ในทางกลับกันก็อย่าลืมสไตล์อื่นครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างหรือของบางชิ้นที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับคุณนะ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่นึกนึกไม่ค่อยออกครับว่าต้องแต่งตัวยังไง เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ครับที่อยู่บนโลก IG เนี่ยหรือโลก Instagram เนี่ยสามารถช่วยคุณได้นะ เพราะฉะนั้นลองไปติดตามดูครับ ประมาณนี้ครับกับบุคคลที่อยากแนะนำแล้วกันนะครับในโลก Instagram นะ ดูบ่อยๆ แต่งตามบ้างในบางโอกาส ผมเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้คุณออกนอกกรอบเล็กๆของคุณได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่มีอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ามี IG Account อันไหนที่อยากแนะนำให้ผมลองไปติดตามนะก็สามารถทิ้งไว้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะตามเข้าไปดูนะว่าคนคนนั้นแต่งตัวแบบไหนเผื่อครับว่าจะได้พัฒนาสไตล์ของตัวเองในอนาคตนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ